ช่วงนี้ก็โซโล่เดือดๆล็อกๆกันไปต่างๆนานาผมก็แกะๆเล่นๆไปก็เป็นได้อานิสงส์จากน้องเบสเป็นคนผลักดัน บอกว่าพี่ลงคลิปบ้าง แบบเขาจะได้ดูเล่นกีตาร์แล้วมันเท่เตะบอลแล้วมันเท่พี่ลงบ้าง
เออใช่
เอออันนี้อันนี้น้องเบสเขาแบบ พูดแทนใช่ไหมไปบอกเขามาใช่ไหม
ใช่
อย่างที่แฟนคลับหลายคนทราบกันดีนะคะว่าหนุ่มแจมรชตะแล้วก็สาวเบสคำสิงห์เนี่ยโคจรมาเจอกันครั้งแรกในละครเรื่องตามหารักที่เธอลืมค่ะคุณผู้ชมค่ะแม้ว่านี่จะเป็นผลงานเรื่องแรกที่ทั้งสองคนได้เล่นคู่กันนะคะแต่ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเคมีของทั้งคู่เนี่ยดีจนล้นจอจริงๆค่ะเพราะเรตติ้งของละครนะคะก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆค่ะทำให้แฟนๆเนี่ยจิ้นคู่แจมเบสกันหนักขึ้นอีกค่ะคุณผู้ชมเพราะนอกจากเข้ากันในจอแล้วนะคะทั้งสองเนี่ยยังมีมิตรภาพแล้วก็เคมีน่ารักน่ารักนอกจอด้วยค่ะล่าสุดในงานแฟนมีตแจม Exclusive Fan Meet สองพันยี่สิบห้า Friendship Never Ends ซึ่งจัดเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะบรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยความอบอุ่นและโรแมนติกของหนุ่มแจมแล้วก็แฟนคลับค่ะในช่วงหนึ่งของงานนะคะที่หลังจากหนุ่มแจมได้โชว์ร้องเพลงซึ่งเป็นช่วง talk พูดคุยนะคะหนุ่มแจมเนี่ยก็ได้พูดถึงช่วงเวลาการซ้อมและการเล่นดนตรีของตัวเองนะคะพร้อมเล่าถึงสาวเบสคำสิงห์ค่ะว่าช่วงนี้ก็จะโซโล่เดือดเดือดร็อกร็อกกันไปต่างๆนานาผมก็แกะแกะเล่นๆไปได้อานิสงส์จากน้องเบสเป็นคนผลักดันบอกว่าพี่ลงคลิปบ้างเขาจะได้รู้ว่าพี่เล่นกีตาร์แล้วมันเท่เตะบอลแล้วมันเท่พี่ลงบ้างหลังจากนั้นนะคะหนุ่มแจมก็ได้ทำตามคำแนะนำของสาวเบสค่ะแล้วก็ลงคลิปบ่อยขึ้นทำเอาแฟนๆเนี่ยถูกใจสุดๆเลยเพราะได้เห็นความสามารถแล้วก็มุมเท่ๆของหนุ่มแจมค่ะพร้อมกับบอกชมสาวเบสว่าเบสน่ารักไม่เพียงเท่านั้นนะคะในช่วงแฟนมีตนะคะทางด้านหนุ่มแจมเองเนี่ยก็แซวแฟนคลับค่ะว่าน้องเบสได้บอกอยู่ว่า เอฟ ซี ของแจมเนี่ยได้ไปคุยเล่นระหว่างที่น้องเบสไลฟ์ด้วยค่ะซึ่งหนุ่มแจมก็ได้แซว เอฟ ซี กลับแบบขำๆค่ะว่าแอบไปคุยกับสาวเบสกันใช่ไหมไม่บอกผมเลยนะช็อตนี้เนี่ยก็เรียกเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มจากแฟนคลับได้แบบเต็มๆเลยค่ะซึ่งก็มีแฟนๆนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะว่าน้องเบสมีความจริงใจให้กับทุกคนน่ารักมากสวยรวยเก่งจริงใจหายากคนแบบนี้พร้อมบอกอีกค่ะว่าพูดถึงน้องเบสเลยน่ารักมากน้องเบสผลักดันพี่แจมแล้วก็บอกอีกนะคะว่าขอบคุณน้องเบสมากค่ะแล้วก็มีแฟนๆนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะบอกว่าอยากให้น้องแจมไปไลฟ์ขายของกับน้องเบสแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องแจมจะได้เก่งขึ้นพร้อมบอกอีกค่ะว่าน่ารักพี่น้องน่ารักค่ะน้องเบสเขาเก่งค่ะจะได้มีเงินเยอะๆค่ะหลายๆเม้นเข้ามาชมนะคะบอกว่าน้องผลักดันพี่จำอยู่น่ารักหล่อจังเลยน่ารักค่ะแฟนคลับนะคะก็ยังบอกอีกค่ะว่าน่ารักแจมคนในครอบครัวจริงๆพร้อมบอกอีกค่ะว่าปากดีเหมือนเดิมนะแจมแล้วก็บอกอยู่นะคะว่าจำอยู่เอ็นดูสรุปแล้วนะคะงานแฟนมีตครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่แฟนๆได้สนุกกับเพลงแล้วก็โชว์ของหนุ่มแจมเท่านั้นนะคะแต่ก็ยังได้เห็นถึงมุมความสัมพันธ์ที่น่ารักและเคมีที่เข้ากันของแจมเบสจริงๆค่ะทั้งในจอแล้วก็นอกจออีกด้วยค่ะคุณผู้ชมทำให้แฟนๆนะคะพากันพูดถึงโมเมนต์นี้ไปได้อีกนานเลยค่ะ
ช่วงนี้ก็โซโล่เดือดๆล็อกๆกันไปต่างๆนานาผมก็แกะๆเล่นๆไปก็เป็นได้อานิสงส์จากน้องเบสเป็นคนผลักดัน บอกว่าพี่ลงคลิปบ้าง แบบเขาจะได้ดูเล่นกีตาร์แล้วมันเท่เตะบอลแล้วมันเท่พี่แบบลงบ้าง
เออใช่
เอออันนี้อันนี้น้องเบสเขาแบบ พูดแทนใช่ไหมไปบอกเขามาใช่ไหม
ใช่ ใช่
ลงไหมล่ะ
เออ
ลงโอ้โหลงเต็มเลยเข้าไปดูกันด้วยนะครับ
จำแล้วนำไปใช้
อะไรนะครับ
จำแล้วนำไปใช้
เออจำอยู่ นางก็พูดทุกคิวเจอกันแบบพี่ลงคลิปพี่ลงคลิปนั่นแหละ เป็นน่ารักเป็นน่ารักครับ ก็ นั่นแหละเขาก็แบบเขาก็ชมเขาบอกว่าแฟนคลับพี่มาเข้ามาคุยด้วยในไลฟ์ในอะไรใช่ไหมครับนี่
ใช่
แอบแอบไปคุยกันใช่ไหม ไม่บอกผม